บทที่ 1 การไล่ล่าอันอำมหิต ลมหนาวพัดกระโชกแผ่นฟ้ามืดทะมึนดุจดังจะถล่มลงถมทับฝุ่นละอองเวียนว่อนปกคลุมพสุธาจนมืดมิดนกกาซ่อนเร้นในรวงรังตามรายทางไร้คนสัญจร อาชาสองตัวฝ่าลมยะเยียบเสียดกระดูกห่อตะบึงอยู่บนทางหลวงไคหงม้าหายใจฟืดฟาดดูท่าทีอาชาทั้งสองตรากตรำเดินทางจนใกล้สิ้นเรี่ยวแรงมินานให้หลังฝุ่นละอองค่อยสงบ บนท้องฟ้ากลับมีปุยหิมะโปรยปลายลงมา ยามนี้สามารถเห็นผู้ขับขี่พาหนะเป็นนักสู้อายุ30เศษสองคนตลอดทั้งกายแปดเปื้อนคราบโลหิตหนึ่งในสองนักสู้มือซ้ายกุมบังเหียนมือขวาโอบห่อผ้ายาวสองเสียไว้เสียงม้าร้องพลันดังโหยหวนอาชาตัวหนึ่งล้มฟุบลงไป สลัดนักสู้มือโอบห่อผ้าร่วงหล่นลงสู่พื้นดินจากนั้นเป็นเสียงทารกร้องดังอุแว่ที่แท้ในห่อผ้าห่อหุ้มเด็กทารกผู้หนึ่งนักสู้อีกคนหนึ่งรีบรั้งบังเหียนมาถามอย่างร้อนรนซือตีได้รับกระทบกระเทือนหรือไม่นักสู้ที่โอบทารกสายร่างงนเงนขึ้นมาทางหนึ่งแกว่งไกวประโลมควันทารกทางหนึ่งตอบเสียงสั่นสะท้านไม่ม้าไปไม่ได้แล้วจะทำประการใดพวกเราเดินทางด้วยเท้าเถอะ ซือตีเราสองต่างรับบาดเจ็บจะหลบหนีไปได้ไกลเท่าใดซือเฮียมีแต่เดินทางไปพลางคบคิดไปพลางตรงข้ามอาจบางทีไล่ล่าตามมานักสู้ผู้มีศักดิ์เป็นซือเฮียกล่าวเสียงเกรี้ยวกราดไม่เซียวจู้จะต้องถูกคุ้มครองไปโดยปลอดภัยเราสองรับฝากฝังกำพร้าจากท่านประมุขยามประสบอันตรายมิว่าอย่างไรต้องปฏิบัติภารกิจให้สำเร็จจึงจะไม่รานพระคุณของท่านประมุขผู้เป็นซือตีหันร่างมากระตุกบังเหียน ม้าคู่ขาเพียงแผดเสียงร้องไม่อาจลุกขึ้นมาต้องทอดถอนใจรำพึงขึ้นโอ้ ฟ้าไม่ปกปักผู้คนจะทำอย่างไรได้ที่ไกลตาท่ามกลางหิมะพร่างพรูลงมาปรากฏเงาดำขึ้นหลายจุดผู้เป็นเสือเฮียขบกรามกรอนกล่าวว่าเสือตีขบวนไล่ล่าติดตามมาแล้วท่านเปลี่ยนเป็นโดยสารม้าเราพาเซียวจู้หลบหนีไปยังทางโน้นเสือเฮียเล่าเราจะต้านขบวนไล่ล่าเองท่านสามารถต้านรับได้หรืออย่าได้สนใจรีบไปเสือเฮียการสละของท่านนับแต่โบราณกาลมีผู้ใดอมตะยั่งยืนสามารถตายในสถานะและโอกาสอันควรจึงเป็นบั้นท้ายอันประเสริฐของนักสู้ผู้เป็นสือตีร้องเรียกเสือเฮียหยาดน้ำไหลพล่างพรูลงมานักสู้ผู้เป็นเสือเฮียขู่คำรามอย่างหวนหวนว่าเสือตีหรือท่านคิดเป็นคนอกตัญญูหรือเงาดำเคลื่อนใกล้เข้ามาแล้วดูออกว่าเป็นม้าเร็วขบวน สือตีขอมอบเสียวจู้ให้กับท่าน เจ้าต้องทนุถนอมเลี้ยงดูมันจนเติบใหญ่สอหาอาจารย์ผู้เลิศล้ำร่ำเรียนวิชาสูงสุดรีบไปเถอะแต่สือเฮียท่านพวกเราหากไปด้วยกันจะไม่มีทางหนีรอดได้เราต้องล่อลวงฝ่ายตรงข้ามไปยังเส้นทางอื่นผู้เป็นซือตีอับจนปัญญาโอบอุ้มทารก และเลี้ยวขึ้นม้าอีกตัวหนึ่งเริ่มร้องเสียงรันทดเสือเฮียหวังให้ฟ้าปกป้องท่าน ซือตีพบหน้าค่อยพบกันใหม่หวังว่าชาติหน้าพวกเรายังคงเป็นเสือเฮียตีกันน้ำคำสลักซึ้งใจสั่นสะเทือนจิตใจผู้คนจนหวั่นไหว ผู้เป็นซือตีกระตุ้นเท้าหนีบทองมาสลาจากทางหลวงควบตะบึงไปยังด้านข้างขบวนไล่ลาใกล้เข้ามาอีกผู้เป็นซือเฮียหัวร่ออย่างหดหู่เอื้อมมือตบม้าที่ฟุบอยู่บนพื้นกล่าวว่าม้าเอ๋ย เจ้าหากมีเจตนาส่งเสริมเราก็ฝืนใจบรรทุกเราไปอีกระยะหนึ่งพวกเราต้องไปไกลจากที่นี้บ้างม้าคู่ขาคล้ายมีสัญชาตญาณรับถึงกับรวบรวมกำลังลุกขึ้น นักสู้นั้นพลิกกายขึ้นหลังมาส่งเสียงตวาดไป ม้าก็ยกเท้าทั้งสี่ตะลุยไปยังเบื้องหน้า ได้ยินเสียงฝีเท้าดังรัวที่ยิบประสานกับเสียงตวาดอันแหบห้าวม้า10 ตัวโอบกระนาบมา ผู้ขับขี่ล้วนสวมชุดดำรัดกุม ปกเสื้อปักลวดลายรูปมังกรทองเล็กๆตัวหนึ่งผู้นำหน้าเป็นบัณฑิตกลางคน หน้าตาเยือกเย็นชั่วร้ายผู้หนึ่ง สวมชุดนักศึกษาสีเขียววางเอวสะพายถุงยาม นักสู้10 กว่าคนพากันลงจากหลังมารายล้อมเป็นวงกว้าง บัณฑิตกลางคนโฮโร่เฮฮากล่าวว่า ห่วมบุญเจียว ฝีเท้าพวกท่านรวดเร็วยิ่ง สือตีท่านโง่หึงเหล่า นักสู้ผู้เป็นเสือเฮียนามห่วมบุญเจียว ลงจากหลังม้าหอบหายใจ กล่าวว่า บัณฑิตมือปีศาจสิงเจกหัวคิดไล่ล่าให้สิ้นซากจริงๆหรือแน่นอนผ่อนผันต่อศัตรูนับเป็นการทำร้ายต่อตัวเอง ท่านยอมเข้าใจสาเหตุสื่อตีท่านล่วงหน้าไปก้าวหนึ่งแล้วกระมังกล่าวจบโบกมือวูบสั่งวางพวกเจ้าแบ่งกำลังครึ่งหนึ่งไล่ตามไปปรากฏนักสู้8 คนพุ่งปราดไปด้วยระดับความเร็วดุจสายฟ้า ห่วมบุญเจียวตวาดเสียงเกรี้ยวกราดเราขอฆ่าพวกเจ้าเหล่ามือเพชฌฆาต เสียงขวับพลันดัง กระบี่ยาวถูกชักออกจากฝัก บัณฑิตมือปีศาจ สิงเจกหัวพลิ้วกายลงจากหลังมาคุกคามถึงเบื้องหน้าห่วมบุญเจียวกล่าวเสียงเย็นจะเยียบผู้แซ่ห่วมพวกเจ้าสือเฮียตีไม่มีความจำเป็นต้องขายชีวิตให้กับผู้เป็นนายผู้ทราบสถานการณ์จึงเป็นวีรบุรุษห่วมบุญเจียวไม่รอรับฟังจบคำ กระบี่สะบัดฟาดฟันไปพลังกระบี่ดังขวบเกลียว ม้วนเอาหิมะกระเซ็นไปรอบข้าง บัณฑิตมือปีศาจ สิงเจกหัวยกมือข้างเดียวโบกวูบกำลังภายในอันเยือกเย็นคมหนึ่งทะลักออกกระแทกห่วมบุญเจียวถอยกายไป3 ก้าวใหญ่กระบี่แทบปลิวกระเด็นหลุดจากมือในเวลาเดียวกันปลายกระบี่ของนักสู้2 คนจ่อมายังกลางหลังของมันบัณฑิตมือปีศาจเค้นเสียงว่าห่วมบุญเจียวเพลงกระบี่ซองจอมกระบี่เมฆผิวของท่านแม้เป็นที่เลื่องลือในบุริมอยากจะพบคู่มือต้านรับแต่3กระบวนท่าแต่น่าเสียดายที่ท่านรับบาดเจ็บสาหัสมีสภาพตุดเกาทันสุดลาหุบปากท่านคิดจัดการกับเราอย่างไร มีทำอย่างไรขอเพียงมอบทารกนั้นมาด้วยระดับฝีมือและเกียรติภูมิสองจอมกระบี่เมฆผิวประมุขเรา ยอมรับไว้ด้วยความปลื้มปิติฮ่าฮ่าฮ่าผู้แซ่ห่วมไหนเลยเป็นคนขายนายเดิมไว้หาลาภยศท่านดูคนผิดแล้วแม้ซื่อสัตย์จนตัวตายแต่จะมีคุณค่าใดนอกจากรับนามข้าทาสไว้เท่านั้นผู้แซ่ห่วมเป็นข้าทาสท่านเหล่าเป็นข้าทาสหรือสุนัขรับใช้ บัณฑิตมือปีศาจหน้าเครียดลงตวาดว่าฆ่าตัวไปห่วมบุญเจียวขยับกายบุกกระบี่สองเล่มที่กลางหลังก็กรีดผิวหนังทิ่มแทงถึงเลือดเนื้อสร้างความเจ็บแปลปลาบจนจับจิตอดครวญครางออกมามิได้ห่วมบุญเจียวถูกมัดมือไพล่หลังหนีบขึ้นหลังม้าครั้นแล้วขบวนม้าควบขับจากไปหิมะมิทราบสางซาแต่เมื่อใดแผ่นฟ้าเป็นสีเทามืดครึมจนผู้คนจำแนกไม่ออกว่าเป็นเวลายามใดเร่งรุดระยะทางหนึ่งบัณฑิตมือปีศาจกวาดมองเห็นข้างทางเป็นดงไม้ ดังนั้นบงการให้ผู้ติดตามเคลื่อนเข้าไปคัดเลือกพื้นที่ว่างพันธนาการห่วมบนเจียวกับลำต้นไม้บัณฑิตมือปีศาจเสยยิ้มกล่าวว่าผู้แซ่ห่วม บอกที่ซ่อนของสื่อตีเจ้ามามิทราบได้ยินเสียงชาดชาดดังสนั่นหวั่นไหวตบจนห่วมบุญเจียวแก้มบวมพองโลหิตทะลักจากปากบัณฑิตมือปีศาจกล่าวเสียงเย็นชาห่วมบุญเจียว เจ้าคิดใคร่ลิ้มชิมรสชาติมือปีศาจควานวิญญาณของเราหรือมีฝีมืออำมหิตใดก็ฉายออกมาได้เต็มที่จะอย่างไรเราไม่ได้อะไรต่อชีวิตแล้ว ต้องการตายหรือไม่มีความกรุณาดังนั้นหรอกเราแม้ตายแล้วกลับกลายเป็นปีศาจก็ต้องทวงวิญญาณพวกท่าน <laughs> ยอดเยี่ยมนะพร้อมกับวาจาว่ากล่าวบัณฑิตมือปีศาจโบกมือปาดไปห่วมบุญเจียวพลันแผลร้องเสียงโหยหวนเรือนร่างบิดกระตุกเหงื่อชุ่มโชกสมกายเชือกขดที่พันธนาการร่างเพราะการกระเสือกกระสนดิ้นรนจึงจมลึกเข้าไปในเลือดเนื้อโลหิตไหลซึมออกมาเป็นสภาพที่สยดสยองสุดทนดู บอกหรือไม่บอกทำไม่ได้ห่วมบุญเจียวขอเพียงผ่านเวลาชั่วครู่ เจ้าจะพิการไปตลอดชีวิตห่วมบุญเจียวขบกรามแนบแน่นบัณฑิตมือปีศาจปาดมือไปอีกเสียงร้องบาดหูดังขึ้นอีกจมูกปากห่วมบุญเจียวมีโลหิตไหลรินมา กล้ามเนื้อบนใบหน้ากระตุกจนบิดเบี้ยวผิดสภาพเดิม เสียงแผ่วร้องค่อยๆอ่อนล้ากลายเป็นเสียงหอบหายใจดุจวัวที่เหน็ดเหนื่อย แต่บัณฑิตมือปีศาจมิทราบบังเกิดความคิดใด กลับพุ่งดัชนีคลายการสยบด้วยวิชามือปีศาจวานวิญญาณห่วมบุญเจียวระบายลมหายใจยาวๆศีรษะห้อยพับกับอกดูท่าทางจากความตายไม่ไกลนักผู้แซ่ห่วมเจ้าตกลงใจพลีชีพพิทักษ์ธรรมหรือ ห่วมบุญเจียวเงยหน้าขึ้นเบิ่งตาที่ไรประกายตอบว่าเป็นเช่นนั้นจริง ห่วมบุญเจียวเราเสียดายแทนเจ้านักโดยฝีมืออันกระเดืองเลื่องลือแทนที่จะประกอบวีรกรรมระเบือลือลั่นกลับจงรักภักดีต่อนายที่หาชีวิตใหม่และสหพันธ์ธรรมรงธรรมที่ล่มสลายแล้ว ขอถามเป็นคำสุดท้ายเจ้าจะบอกที่ซ่อนทารกนั้นหรือไม่ ไม่บอก บัณฑิตมือปีศาจกล่าวว่า วิเศษมากบอกหรือไม่ก็เป็นเช็คเช่นกันความจริงแม้เป็นเข็มเล่มหนึ่ง ก็ยังต้องถูกหาพบอย่าว่าเป็นคนคนหนึ่งปัญหาอยู่ที่ช้าหรือเร็วเท่านั้นกล่าวจบถอยกายไปหลายก้าวเค้นเสียงขึ้นว่ามือกระบี่อันดับหก นักสู้ผู้หนึ่งเสือกปราดออกมาบริวารอยู่ ฟันแขนขาทั้งสี่ข้างของมันออกมาปล่อยให้มีชีวิตอย่างทรมานสุดลำเค็ญ ห่วมบุญเจียวแผ่ร้องสุดเสียงกระอากโลหิตสดๆออกมากองโตหน้าบิดเบี้ยวประหนึ่งพูดพยาบาลนักสู้อันดับหกคุกคามเข้าหาตวัดกระบี่ในมือขึ้นฟันใส่เท้าทั้งสองข้างของห่วมบุญเจียวเสียงแผ่ร้องดังสถานจิตใจผู้คนจนว่าปิวปรากฏเงาร่างสีเทาชายหนึ่งพลิ้วผ่านไปอย่างว่องไวบัณฑิตมือปีศาจตวาดว่าผู้ใดดีดกายไล่ติดตามเงาสีเทานั้นไป ปฏิกิริยาของมันมิอาจว่าไม่ว่องไวแต่เงาสีเทารวดเร็วเกินไปรวดเร็วจนสุดคาดคิดมิอาจพบร่องรอยใดให้ติดตามจึงวกกายหวนกลับมาและนักสู้อันดับหกล้มฟุบกับพื้นดินงวมบุญเจียวที่พันธนาการกับต้นไม้หายสาบสูญไปแล้วบนลำต้นประทับรูปหัวจิ้งจอกโดยแป้งฝุ่นไว้ชัดตา บัณฑิตมือปีศาจพอเหลือเพียนถึงกับกล่าวเสียงสั่นสะท้านตัวประหลาดเท่านี้ชนายสอดมือเข้ามาเหล่านักสู้ได้แต่ยืนเสื่องซึมกับหนึ่งในจำนวนนั้นอดกล่าวไม่ได้ว่าเรียนถามสือเอี้ยสัญลักษณ์รูปจิ้งจอกนี้หมายถึงพวกเจ้าเคยได้ยินฉายาบรรพชิตจิ้งจอกป่าหรือไม่ บรรพชิตจิ้งจอกป่าหรือ บรรพชิตจิ้งจอกป่าแม่นางเป็นหลวงจีนความจริงรับประทานอาหารขาวไม่เคารพข้อห้ามหรือวินัยใดพลังฝีมือสูงสุดยังคาดนิสัยใจคอประหลาดพิกลเรื่องใดที่มันสอดมือยุ่งเกี่ยวจะทิ้งรูปหัวจิ้งจอกเป็นสัญลักษณ์ร่องรอยเร้นลับไม่แน่นอน บางครั้งเร้นกายถึงหลายปีแทบไม่มีผู้ใดเคยเผชิญหน้ามันมาก่อนมิทราบมันไฉนยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ อาจบางทีที่บังเอิญพบผ่านอาจบางทีมีส่วนสัมพันธ์ใดกับสองกระบี่เมฆพลิ้วสำหรับเหตุไม่คาดหมายนี้ท่านประมุขย่อมให้อภัยพวกเราเตรียมรับคำสั่งขั้นต่อไปเถอะ ดังนั้นเองพรรคมังกรทองถ่ายทอดประกาศสิทธิ์มังกรทอง ระดมยอดฝีมือไล่ล่าสังหารจอมกระบี่เมฆพลิ้วและทายาทกำพร้าของประมุขสหพันธ์ธรรมรงธรรม โดยมอบให้เสือเอี้ยประจำพรรคบัณฑิตมือปีศาจบัญชาการที่เมืองไคหวงครึ่งเดือนที่ผ่านมาคุมกำลังระดมออกไปทุกทิศทาง ครึ่งเดือนที่ผ่านมาคุมกำลังระดมออกไปทุกทิศทางสายลับกระจายเกลื่อนกลาดแต่เป้าหมายที่ไล่ฆ่าคล้ายกับก้อนกรวดถมลงสู่ทะเลลึกไร้ข่าวคราวใดทั้งสิ้นตึกพักร้อนนอกเมืองไคหวงห่างไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้5 ลี้ตั้งอยู่กลางท้องทุ่งกว้างระหว่างนี้ปรากฏผู้คนเข้าออกไม่หยุดยั้งรู้สึกลี้ลับพิสดารยิ่ง จบบทที่ 1